สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการปราชญ์แม่โจ้เกษตรอย่างง่าย HD กับผมกฤษฎาวุฒิกรแก้วนะครับ หลายคนคงประสบปัญหากับราคามะนาวที่มีราคาแพงนะครับ วันนี้ปราชญ์แม่โจ้มีทางแก้ไขครับ กับตอนนี้ตอนที่มีชื่อว่ามะนาวในกระถางครับ ครับแล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับอาจารย์แอดแล้วนะครับ เจ้าของโครงการมะนาวในกระถางครับ อาจารย์แอดสวัสดีครับ ก่อนอื่นถามเลยว่ามะนาวในกระถางเนี่ยดีอย่างไรครับ
มะนาวในกระถางดีกว่ามะนาวที่ปลูกในดิน
ครับ
ดียังไงใช่ไหม
ครับ
คือมะนาวในกระถางเนี่ยโดยปกติเนี่ยมะนาวเขาจะปลูกในดิน
ครับ
แต่มะนาวปลูกในดินเนี่ยมันควบคุม ให้ออกดอกติดผลเนี่ยคือบังคับออกนอกฤดูลำบาก
อื ม
นะครับ
ครับ
ก็เลยมาปลูกในวงบ่อซีเมนต์กับปลูกในกระถาง
อ๋อ อาจารย์แอนจะบอกว่าถ้าอยู่ในกระถางเราสามารถกำหนดให้มันออกตอนไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
บังคับให้มันออกลูกได้
อ๋อ ครับ
ง่ายกว่าปลูกในดิน
ครับ
ครับ
งั้นเราก็กำหนดราคาให้มันจะแพงจะถูก เราจะเอาออกช่วงไหนก็ได้หมดเลย
ได้เพราะว่าอันมะนาวโดยปกติเนี่ยเขาจะออกลูกกันตอนที่อันเดือน
โอ้
มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
อืมครับ
เป็นช่วงที่มะนาวออกสู่ท้องตลาดมากที่สุด
อืม
มะนาวก็จะถูก
ครับ
มะนาวก็จะขายเป็นกอง
ครับ
ไม่คุ้มค่ากับการเก็บผลผลิต
อืม
เกษตรกรก็เลยหันมาปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์
ครับ
เพื่อการค้า
ครับ
ผลิตเอาลูกขาย
ครับ
แต่ทีนี้เราเห็นเขาว่าปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์เนี่ย
ครับ
คือเขาสามารถจะเก็บลูกขายได้
อืม
แต่เขาไม่สามารถจะเคลื่อนย้าย วงบ่อซีเมนต์
อ๋อ
ไปตามที่ต่างๆในบริเวณบ้านได้
ครับ ครับ
อันที่สองคือ ถ้าคนอยากจะซื้อไปไว้บ้านสักกระถางเนี้ย
ครับ เป็นของขวัญ
สักวงบ่อซีเมนต์ ยกไปไม่ได้ไง
เออ ครับ
ขายไม่ได้แต่ในกระถางสามารถขายทั้งกระถางได้
ครับ ครับ
อันที่สามก็คือ ไม่มีพื้นที่น้อยในบ้านจะเป็นคอนโดมิเนียมหรือว่าบ้านจัดสรรอะไรมีพื้นที่น้อยก็ปลูกมะนาวไว้ต้นมะม่วงต้นอะไรหลายๆอย่างเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ
ก็สามารถจะมีไม้ผลไว้บริโภคตลอดปีนะครับ
อืม ครับ อย่างที่ผมเห็นตอนนี้นะครับ ไม่ใช่มีแค่มะนาวใช่ไหมครับ
ครับ
อาจารย์แอดมีพืชอะไรบ้างครับในสวนแห่งนี้
เราปลูกตั้งแต่กล้วยน้ำว้า
ครับกล้วยน้ำว้าครับ
นะครับ ยันมะพร้าวน้ำหอม
ยันมะพร้าวน้ำหอม
<laughs> ทุกอย่าง
กล้วยไม้มีไหมฮะ
กล้วยไม้เราไม่เน้นไม้ที่
อ๋อยังครับ ครับ
กินไม่ได้
อ๋อเราจะเน้น
เราเน้นไม้ที่กินได้ครับโดยเฉพาะไม้ผล
ไม้ผล อ๋อครับ ครับ
เราจะมีตั้งแต่ไม้ทางโดยทั่วไปเนี่ยมีตั้งแต่ ฝรั่ง
ครับ
มะม่วงชมพู่
ครับ ครับ เป็นกล้วยครับ
กล้วย ละมุด
ครับ
นะครับ อะไรอะ
หลายอย่างครับหลายอย่าง
มะเฟือง
ใช่ครับมะเฟือง
มะไฟ
ครับ
ลองกอง
ครับ
ลำไยลิ้นจี่โหมีทุกอย่างอะ
ครับ
มีทุกอย่างไม้ผลอะ
<laughs> จะให้พูดก็อีกหลายอย่างนะครับ
เชอร์รี่มีหมดเลย
ครับครับ
ที่สามารถปลูกในกระถางได้
ครับ
แต่ทีนี้เราจะบอก เกษตรกรทั่วไปว่า ตอนนี้บางพืชเนี่ยมันยังไม่ให้ผลผลิต เราไม่สามารถจะบอกได้ว่า
อืม
อย่างทุเรียนเนี่ยเรากำลังลองเนี่ยได้ประมาณสัก 4-5 เดือนเนี่ย
ครับ
เราทุเรียนหมอนทองกับก้านยาวจากจันทบุรีมาปลูกเนี่ย
ครับ
เราก็ยังไม่รู้ว่ากี่ปีมันถึงจะให้ผลผลิตไง
อืม
แต่บางอย่างเนี่ยที่เราปลูกในภาชนะที่ให้ผลผลิตแล้วเนี่ยยกตัวอย่างละมุดเงี้ย
ครับ ครับ
มะม่วงเงี้ย
ครับ
มะนาวเงี้ยมะยงชิดเงี้ย
มะนาว ครับ
ฝรั่งเงี้ยมะเฟืองเงี้ยมะไฟเราได้ผลผลิตหมดละ
ครับ ครับโอเคเท่าที่ฟังมานี่ตอนนี้ผมสนใจตัวมะนาวนะครับเดี๋ยวขออาจารย์แอดแนะนำวิธีการปลูกอย่างง่ายๆให้เกษตรกรของเราได้รู้ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะ
ครับ ครับ ครับเดี๋ยวเราจะไป
เป็นกระถาง
แนะนำวิธีปลูก
ครับ ครับ
นะครับจริงๆเนี่ยมะนาวโดยทั่วไปเนี่ยเขาใช้การเพาะเมล็ดก็ได้
ครับ
ใช้การปักชำก็ได้การขยายพันธุ์นะใช้ตอนกิ่งก็ได้
ครับ ครับ
แต่ทีนี้อันแต่ละขั้นตอนแต่ละวิธีการไม่ว่าจะเป็นตอนกิ่งเพาะเมล็ดหรือว่าปักชำเนี่ย
ครับ
มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน
อืมครับ
แต่เราใช้วิธีการตอนกิ่งจากกิ่งกระโดงมันก็จะได้กิ่งที่ใหญ่
ครับ
นะครับโตไวให้ผลผลิตไวเงี้ย
ครับ
แต่ ถามว่าได้ปริมาณกิ่งเยอะไหมไม่ได้เยอะเท่า
อือฮึ
ปักชำ
ครับ
แต่ปักชำเนี่ยกว่าจะโตเนี่ยมันหลายปี
อา
แต่ตอนเนี่ยอัน 7-8 เดือนก็ได้ผลผลิตแล้ว
ครับ
เราไปดูวิธีการ
งั้นไปดูวิธีการเลยแล้วกันครับเดี๋ยวตามผมมาครับคุณผู้ชมครับ
ครับ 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 ครับไป
ครับมาเริ่มต้นการทำเลยนะครับอาจารย์อันนี้มีอะไรบ้างครับ
ครับ คือเราจะเตรียมก่อนคือ1 วัสดุปลูก
ครับ ครับ
วัสดุปลูก ไม้ผลทุกชนิดในกระถาง ไม่เฉพาะเจาะจงเฉพาะมะนาวไม้ผลทั่วไป จะต้องการดินที่ร่วนซุยและก็โปร่ง เพราะว่าต้นไม้เนี่ยหายใจทางราก
ครับ
นะครับต้นไม้หายใจทางราก
อืมเพราะฉะนั้นเราต้องโปร่งและร่วนซุย
ดินจะโปร่งโปร่งปุ๊บเนี่ยเราจะทำไงให้ดินโปร่งและมีธาตุอาหารครบ
ครับ ครับ ครับ
เราก็จะใช้แกลบเนี่ย เปลือกข้าวนะ
ครับ
แกลบดิบเนี่ย
ครับ
ให้ดีเนี่ยจะต้องใช้แกลบที่มันค่อนข้างจะย่อยสลายไปแล้วแกลบเก่า
อ๋อ
ถ้าแกลบใหม่อย่างเงี้ยแทนที่ต้นไม้จะเจริญเติบโตเขียวดีมันจะเหลือง
ครับ
มันจะดึงไนโตรเจนไปในการย่อยสลาย
อ๋อ
นะครับ
ครับ
เราจะใช้แกลบเนี่ยเปลือกข้าวเนี่ย2ส่วน ใช้ดินหน้าดินเนี่ยหน้าดินเนี่ย1ส่วน
ครับ
หน้าดินเนี่ย1ส่วน
ครับ
แล้วใช้ขี้วัว
ครับ
ขี้วัวผุผุ
ครับ
ขี้วัวใหม่ไม่เอา เพราะว่าอันไม่อร่อยต้นไม้บอกไม่ชอบ <laughs> มันชอบไอ้ขี้วัวเก่าๆ เพราะว่าถ้าหากว่าจุลินทรีย์ในดินเนี่ยมันไปย่อยสลายขี้วัว
ครับ ครับ
มันใช้ออกซิเจน นะมันดึงออกซิเจนจึงไนโตรเจนจากรากพืชเนี่ย
ครับ ครับ
ไปย่อยสลาย จุลินทรีย์ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ แกบ2ส่วนดินหน้าดิน1 ส่วน
หนึ่งส่วน
แล้วก็ขี้วัว1ส่วน
ขี้วัว ครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ต้องเป็นขี้วัวเก่าและแกบเก่าด้วย
ครับ
ครับ
ทีนี้มะนาวที่ได้จากการตอนกิ่ง มะนาวตอนกิ่งเนี่ยจะถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยจะใช้เวลาระยะเวลาประมาณ28วันออกรากละ
ครับ
เราก็เอา มาใส่ถุงดำ นะครับ
ครับ
พร้อมที่จะใส่ถุงดำตัดใส่ถุงดำ
ครับ
เสร็จแล้วก็ไปวางในร่มหลังจากนั้นประมาณ1เดือน
ครับ
ก็จะสามารถขายก้ามมะนาวในถุงดำได้
อืม
50-60 บาท
ครับ
ทีนี้เมื่อ เวลาผ่านไป2เดือน3เดือน ขายไม่ได้
อือฮึ
รากอยู่ในที่จำกัด
อ๋อมันจะไม่โตแล้วใช่ไหมครับ
มันจะไม่โตแล้ว
อาครับ
เราก็จะต้องเปลี่ยนมันเปลี่ยนถุงนี่
ครับ ปึ๊บมาใส่
เปลี่ยนถุงเห็นไหมรากเต็มแล้ว
ครับครับ
แล้วขายเนี่ย 50-60 บาท
ครับ
แต่ 2-3 เดือนมันจะอยู่ไม่ได้ละรากมันเต็มถุงละใช่ไหม
ครับ ครับ
เราจะต้องเอาออกจากถุงเปลี่ยนมาเป็นกระถางขนาด15นิ้ว
ขนาดนี้
อันนี้ในท้องตลาดตกประมาณใบ30 บาทถึง 35 บาท
อืม ครับ
นะครับเราก็จะตักดินใส่ ตักดินที่เราผสมแล้วใส่ก่อนจะใส่เนี่ยมันจะมีรู ตูกระถางจะมีรูเห็นไหมมีรู ถ้าเราไม่เอาอะไร อุดไว้ เวลาเราจะเปลี่ยนกระถางอีกทีมันเปลี่ยนยาก
อ๋อ
เราจะเอาใช้มือดันไง
ใช่ๆเพราะว่ารากมันจะดันลงไปใช่ไหมครับ
เราจะใช้มือดันไง
ครับ
เห็นไหม เราจะตักดินใส่นะ
ครับ
ตักดินใส่ประมาณสัก เมื่อปลูกต้นมะนาวแล้วให้เหลือ ขอบกระถางไว้ประมาณ2 นิ้ว
ครับ
เห็นไหม
ครับ
เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยวางขนาดเนี้ย
ครับ
มันจะเหลือขอบประมาณเนี้ย
ครับ
นะครับแล้วตักดินใส่ให้เต็ม
ครับ
ตั้งต้นให้ตรง ตักดินใส่ให้เต็ม ปล่อยครับปล่อยมือ อันนี้มันไม่แน่นมันไม่แน่นปุ๊บต้องเขย่าให้มันแน่น
อืม
เนี่ยเหลือขอบกระถางไว้เห็นไหม
ครับ ครับ
ประมาณ2 นิ้ว
อาต่อเลยครับ
จากตะกี้ เราตอนกิ่งจะใช้ ระยะเวลาในการตอนกิ่งหน้าฝน28วันออกราก
ครับ ครับ
แล้วก็เอามาใส่ตัดจากต้นมาใส่ถุงดำ
ครับ
ทิ้งไว้ประมาณ1 เดือน
ครับ
ขาย 50-60 บาท
ใช่
เวลาผ่านไป2 เดือนถ้าไม่ได้ขายรากก็เต็มกระถางเต็มถุงดำ
เต็มถุงครับ
จะต้องเปลี่ยนมาเป็นกระถางนี้
ครับ
เมื่อเปลี่ยนมาเป็นกระถางนี้ได้ประมาณเดือน
ครับ
มันไม่ใช่ 50-60 บาทแล้วสิครับ
อืมๆครับ
อันนี้ไม่จะต้อง150แล้วสิครับ
ครับ
มันเพิ่มมูลค่าไหมครับ
ครับ
เพิ่มมูลค่าทำไมมันเพิ่มมูลค่าไม่เพิ่มไม่ได้เหรอต้องเพิ่มสิเพราะว่าค่ากระถางมัน30 กว่าบาทละ ค่าดินผสมอีกอะ
ครับ ใช่ครับ
ระยะเวลาในการดูแลอีกอะ
ครับ
เนี่ยมันสามารถจะ ไปได้เรื่อยๆไง
อืม ครับ
พอ อยู่ในกระถางนี้ปุ๊บ
ครับ
1 ปีไม่มีใครมาซื้อ
ครับ
เอาละสิ
เอาละ
รากเต็มอีกแล้วสิ
ครับ
รากเต็ม
ทำยังไงต่อ
อันนี้ขาย150 ไม่ได้ขาย
ครับ
เวลาผ่านไปขาย 200 200 200ไม่ได้ขายเปลี่ยนเป็นกระถางมังกรละโอ่งมังกรละซึ่งใหญ่กว่าโอ่งมังกรนี่วัดดูมีกี่นิ้ว
ครับ ครับ โอ้ ครับครับ วัดดูนะครับ 18 ครับ
18 นิ้วใหญ่กว่านี้
ครับ
นะครับ
ครับ
เราก็เปลี่ยนจากกระถางนี้นะครับเอากระถางนี้ออกไปยกออกไปเอากระถางใหม่มา
อ๋อ โอเคมา ปึ๊บ
ทีนี้กระถางมังกรเนี่ย มันจะมีขนาด1ปี๊บ ขนาดครึ่งปี๊บอันนี้ขนาด1ปี๊บ ขนาด1ปี๊บก็คือว่าผสมดิน เสร็จแล้วใส่ปี๊บ1เต็มปี๊บ
อืมครับ
เอามาเทใส่นี่เต็มปี๊บเต็มนี่พอดี
โอ้ ครับ
เขาเรียกว่ากระถาง1ปี๊บ
กระถางหนึ่งเป๊บ
กระถาง1ปี๊บกระถางมังกรขนาด1ปี๊บเนี่ยมันมีรูนะเนี่ยมันมีรู3รูเห็นไหม
ครับ ครับ
เราก็ต้องเอาเศษกระถางปิด
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ตักดินใส่
ครับ ให้รากมันดันออกเนาะ
ไอ้หลักมันดันออกทำไมเนี่ย ใส่ดิน แล้วก็ย้ายจากกระถางขึ้นมา เวลาเปลี่ยนกระถางเนี่ยเราจะคว่ำกระถางเห็นไหม กระถางมันไม่เสียเราจะคว่ำกระถางลงเห็นไหมคว่ำกระถาง เนี่ยที่เอาเศษกระเบื้องรองตะกี้อ่ะจะได้มือดันเห็นไหม มือดันออกเงี้ย เนี่ยเรามือดันเห็นไหม เนี่ยมันก็จะออกไปเป็นลักษณะเนี้ยเอา กระเบื้องออก เนี่ย เราก็จะใส่ในกระถาง ก็ตักดินเติมให้เต็ม แล้วก็เขย่าเหมือนกัน
ครับ
นะครับก็จะเหลือขอบกระถางไว้ประมาณ นิ้วถึง2 นิ้ว
ครับ
เนี่ยเห็นไหม
ครับ
จากตะกี้300 บาทไม่ได้ขาย อันนี้พอระยะเวลาผ่านไป3 เดือน อันนี้ถ้าเขามีลูกเสร็จเรียบร้อยขาย600ล่ะ อันนี้ข้อดีของมะนาวที่ปลูกในกระถางก็คือ มันสามารถยกขายทั้งกระถางได้ ยกไปไว้มุมไหนของบ้านก็ได้
ครับ
แต่ว่าถ้าปลูกในวงบ่อซีเมนต์ มันไม่สามารถจะย้ายไปไว้ไหนก็ได้ แต่ข้อจำกัดของมันก็คือ จะให้ลูกมันเยอะเท่าอยู่ในวงบ่อซีเมนต์มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าพื้นที่มันน้อยกว่ากันเยอะ
พื้นที่ ครับ
นะ
โอเค วันนี้ได้ความรู้มากเลยเกี่ยวกับ มะนาวเล็กเป็นมะนาวกลางและเป็นมะนาวใหญ่และอยู่ในกระถางมังกรขอบคุณอาจารย์แอฟนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ ตอนนี้นำท่านผู้ชมเข้าสู่ทิป ทางด้านการเกษตร เราจะเข้าไปดูในส่วนของ เทคนิคในการบังคับมะนาวออกนอกฤดู นี้เราจะบังคับมะนาวออกนอกฤดูได้ไง ครับเราจะใช้พลาสติกนะครับพลาสติกเป็นถุงพลาสติกธรรมดา หรือว่าพลาสติกเป็นม้วนก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ถุงพลาสติกเท่าที่มีอยู่เนี่ยนะครับจะคุมต้นมันเพราะว่า ช่วงที่เราบังคับออกนอกฤดูเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเดือนตุลา กันยาตุลานะครับฝนมันจะตกพอฝนตกปุ๊บเนี่ยมันจะบังคับออกนอกฤดูลำบากเราจะใช้พลาสติกคลุม นะครับ ใช้หนีบ คลิปหนีบ
แล้วเดี๋ยวตอนจบประมาณว่าแค่นี้ก็เรียบร้อย
นะครับ ถ้าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าหนีบปุ๊บเนี่ย น้ำมันยังสามารถเข้าได้อยู่ เพราะว่ามันจะเป็นแอ่งเวลาน้ำเข้าเราก็ใช้อิฐหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เข้าไปสอด นะครับ ทำอย่างนี้ประมาณปิดไว้ประมาณจนใบเขาเริ่มร่วง ประมาณ 10% เราก็เปิดพลาสติกนะครับ เปิดพลาสติก แล้วก็รดน้ำ หลังจากนั้น2 อาทิตย์ดอกเขาขาวโพลนเลย ดอกเขาจะออกดอกประมาณเดือน ตุลานะครับ หรือพฤศจิกา เขาจะออกดอกพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเริ่มเก็บผลผลิตได้กุมภา